เมื่อเร็วๆ นี้ แว่นท็อปเจริญ นำโดยนายแพทย์นพวุฒิ ตรีพรชัยศักดิ์ กรรมการบริหารห้างแว่นท็อปเจริญ ร่วมกับมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย เดินหน้ามอบความสดใสให้ดวงตาของเด็กๆ ได้มองเห็นชัดเจน ภายใต้โครงการแว่นตาเพื่อน้อง โดยนำทีมผู้เชี่ยวชาญพร้อมเครื่องมือคุณภาพครบครัน ลงพื้นที่ให้บริการตรวจวัดสายตา ตรวจสุขภาพดวงตา และประกอบแว่นใหม่ฟรีให้แก่น้องๆ เยาวชน ที่มีภาวะสายตาผิดปกติ ได้มีแว่นที่ถูกต้องตรงตามค่าสายตา ไว้ใช้ในการดำรงชีวิตประจำวัน และเรียนรู้สิ่งต่างๆ ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ภายในงานได้รับเกียรติจาก นายทัศนัย สุธาพจน์ ปลัดจังหวัดปราจีนบุรี เป็นประธานในพิธี พร้อมร่วมมอบแว่นตาให้แก่น้องๆ ณ หอประชุมโรงเรียนชิดใจชื่น อำเภอบ้านสร้าง จังหวัดปราจีนบุรี เพราะเราห่วงใยดวงตาของเยาวชนไทย เฉกเช่นดวงตาของลูกหลานเรา แว่นท็อปเจริญจึงปรารถนาให้คนไทยทุกคนมีสุขภาพดวงตาที่ดีเช่นกัน สามารถติดตามข่าวสารและกิจกรรมเพิ่มเติมได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ท็อปเจริญออปติคอลออฟฟิเชียล เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ท็อปเจริญ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช